ครับ วันนี้ก็ชมบรรยากาศท้องฟ้าทุกพลังบวก นี้ ท้องฟ้าจะเป็นสีแดงนะครับวันนี้ วันนี้ก็ฝนตกทั้งคืนนะครับผมเนาะหลังจากฝนตกท้องฟ้าก็จะ สีสันสวยงามมากเลยนะครับวันผม นี้ ท้องฟ้าจะเป็นสีแดงนะครับวันนี้ วันนี้บรรยากาศยามเช้านะครับผมท้องฟ้าสวยงามมากเลยนะครับ ท้องฟ้าหลังฝนตกนะครับผม วันนี้ บรรยากาศเช้าๆนะครับผมเนาะ บ่าวต่อยก็พามาชมบรรยากาศยามเช้าเหมือนทุกๆวันนะครับแต่ แตกต่างอยู่ที่ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปให้บ่าวต่อยขอบคุณทุกกำลังใจเหมือนเดิมนะครับบ่าวต่อยก็ พามาชมบรรยากาศยามเช้าๆเหมือนเดิมทุกๆวันนะครับ ท้องฟ้าแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปให้บ่าวต่อยขอบคุณทุกกำลังใจครับผมสวยงาม แต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม ท้องฟ้าจะเป็นสีแดงนะครับวันนี้ ผม ทุกพลังบวก บรรยากาศเช้าๆนะครับผมเนาะ บ่าวต่อยก็พามาชมบรรยากาศยามเช้าเหมือนทุกๆวันนะครับแต่ แตกต่างอยู่ที่ผม เหมือนเดิมนะครับบ่าวต่อยก็ พามาชมบรรยากาศยามเช้าๆเหมือนเดิมทุกๆวันนะครับ ท้องฟ้าแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปให้บ่าวต่อยขอบคุณทุกกำลังใจนี้ ท้องฟ้าจะเป็นสีแดงนะครับวันนี้ ท้องฟ้าสีแดงสวยงามมากเลยนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆตอนนี้ก็ประมาณตี 5กว่านะท้องฟ้าแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะครับก็จะสวยงาม แตกต่างกันแต่ละวันนะครับผม ถึงจะเป็นท้องฟ้าเดียวกันผม แต่คนละวัน ก็จะแตกต่างกันนะครับเพราะว่าบรรยากาศยามเช้าๆ ทุกพลังบวก เนาะวันนี้ก็ท้องฟ้าสีแดงสดใสมากเลยนะครับโอ้ ครับ วันนี้ก็ชมบรรยากาศท้องฟ้าครับ วันนี้ก็ชมบรรยากาศท้องฟ้าครับโอ้สวยงาม แต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมท้องฟ้าสีแดงสวยงามมากเลยนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆตอนนี้ก็ประมาณตี 5กว่านะ ท้องฟ้าจะเป็นสีแดงนะครับวันนี้ ที่ท้องฟ้านะครับผมท้องฟ้าแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะครับนี้ ท้องฟ้าจะเป็นสีแดงนะครับวันนี้ ทุกพลังบวก ผม เหมือนเดิมนะครับบ่าวต้อยก็ พามาชมบรรยากาศยามเช้าๆเหมือนเดิมทุกๆวันนะครับ ท้องฟ้าแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะครับท้องฟ้าสีแดงสวยงามมากเลยนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆตอนนี้ก็ประมาณตี 5กว่านั้นแต่คนละวัน ก็จะแตกต่างกันนะครับเพราะว่าบรรยากาศยามเช้าๆ วันนี้ก็ฝนตกทั้งคืนนะครับผมเนาะหลังจากฝนตกท้องฟ้าก็จะ สีสันสวยงามมากเลยนะครับวันนี้ผม เนาะวันนี้ก็ท้องฟ้าสีแดงสดใสมากเลยนะครับโอ้ แต่คนละวัน ก็จะแตกต่างกันนะครับเพราะว่าบรรยากาศยามเช้าๆ เหมือนเดิมนะครับบ่าวต้อยก็ พามาชมบรรยากาศยามเช้าๆเหมือนเดิมทุกๆวันนะครับ ท้องฟ้าแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะทุกพลังบวก ครับ วันนี้ก็ชมบรรยากาศท้องฟ้า ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปให้บ่าวต้อยขอบคุณทุกกำลังใจผม ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปให้บ่าวต้อยขอบคุณทุกกำลังใจครับ วันนี้ก็ชมบรรยากาศท้องฟ้าเนาะวันนี้ก็ท้องฟ้าสีแดงสดใสมากเลยนะครับโอ้ เหมือนเดิมนะครับบ่าวต้อยก็ พามาชมบรรยากาศยามเช้าๆเหมือนเดิมทุกๆวันนะครับ ท้องฟ้าแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ฝนตกทั้งคืนนะครับผมเนาะหลังจากฝนตกท้องฟ้าก็จะ สีสันสวยงามมากเลยนะครับวันครับผมสวยงาม แต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม ท้องฟ้าจะเป็นสีแดงนะครับวันนี้ ครับ วันนี้ก็ชมบรรยากาศท้องฟ้าท้องฟ้าสีแดงสวยงามมากเลยนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆตอนนี้ก็ประมาณตี 5กว่านะ บรรยากาศเช้าๆนะครับผมเนาะ บ่าวต้อยก็พามาชมบรรยากาศยามเช้าเหมือนทุกๆวันนะครับแต่ แตกต่างอยู่ที่ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปให้บ่าวต่อยขอบคุณทุกกำลังใจแต่คนละวัน ก็จะแตกต่างกันนะครับเพราะว่าบรรยากาศยามเช้าๆ ที่ท้องฟ้านะครับผมท้องฟ้าแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะครับเหมือนเดิมนะครับบ่าวต่อยก็ พามาชมบรรยากาศยามเช้าๆเหมือนเดิมทุกๆวันนะครับ ท้องฟ้าแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เนาะวันนี้ก็ท้องฟ้าสีแดงสดใสมากเลยนะครับผม ครับ วันนี้ก็ชมบรรยากาศท้องฟ้า บรรยากาศเช้าๆนะครับผมเนาะ บ่าวต่อยก็พามาชมบรรยากาศยามเช้าเหมือนทุกๆวันนะครับแต่ แตกต่างอยู่ที่ครับ วันนี้ก็ชมบรรยากาศท้องฟ้า บรรยากาศเช้า